จัดการอยู่นี่พี่
อ้าวมื้อนี้มีหยังกินแหน่พี่เฮา
มีแกงไก่ค่ะ มี
แกงไก่
ส้มผักค่ะ
ปาดสมผักมาเฮ็ดกินหลายแท้ เออเออ สมผักเฮ็ดขายบ่คือบ่เฮ็ดหลายแท้
เฮ็ดแจกค่ะ
โอ้ทีมแม่ครัวเข้มแข็งนะครับนี่ เอาอย่าสดแห้งไหลสิออกดังแน่น่ะ สดโพดสดพ่อออกดังแน่น่ะ โอ้มันยังเลยนี่แกงไก่บ่
แกงไก่
ใส่ฟักบ่นี่
ใส่ต้นหอมจ้า
โอ้ต้นหอมเนาะ นะครับเบิ่งทีมงานเพิ่นบ่น่ะเฮ็ดก็มี เฮ็ดนี่บ่แม่นอยู่วัดบ่หรือไงนี่
อยู่วัด
โอ้เฮ็ดขายเนาะโลละจักบาทคือเพิ่นหลวงพี่เพิ่นเฮ็ดนั่นน่ะ หลวงพี่เทเฮ็ดเด้นั่นน่ะโอ้พุ่นน่ะนะครับพี่น้อง นะครับอันมื้อนี้งานบุญกุมเขาเนาะ
ค่ะ
งานประจำปีนะครับกะ ทีมงานแม่ครัวเพิ่นก็เฮ็ดเตรียมไว้ให้แขกให้ นะครับนั่นกินเนาะเอ้าเบิ่งทางหลังนี่นี่ ทางหลังเฮ็ดหยังทางหลังน่ะ เจ้บักฮุ้งเฮือมบ่นั่นน่ะ
จ้าต้องเฮิมทั้งบ่เฮิมค่ะ
ปาดกูน่ะบักฮุ้งเฮือมก็มีให้นี่
แดงแดงนี่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวแซ่บแท้
จ้าแซ่บแซ่บค่ะตำแซ่บก็แซ่บ
ปาดกูน่ะนะครับทีมงานเข้มแข็งเนอะ
จ้า
จ้าอาจารย์เดียวแดกแซ่บกับตำแซ่บแม่จ้า
ฮะ
ปลาแดกแซ่บกับตำแซ่บ
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวก็มีเด้อนี่เด้อ นะครับ อันเฮ็ดเองบ่หรือว่าจังไหนหรือว่าซื้อเพิ่น แต่เปิดเบิ่งกันน่ะมันแซ่บอีหลีอยู่ติ โอ้ ปลาแดกดิบเป็นบ่นี่
จ้า
ปาดนั่นนะครับเบิ่งดูพุ่นน่ะ
อาจารย์กินอยู่บ่ค่ะ
กินหมด
โอ้
ปลาดิบเหรอเด็ก
คันกินโอเคค่ะ
กิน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 ได้เบิด
ปลาดองปลาดอง
คันว่าคันว่ากินเด็ดสิต้มให้ค่ะ
บ่อันนี้ยังนี่
อันนี้แกงเห็ดค่ะ
แกงเห็ดใส่
อ้อมอ้อมเห็ดใส่บวบ
โอ้ใส่บวบพร้อม
อ่ากระดูกหมู
โอ้กระดูกหมูนี่คือสิเห็นแต่วิญญาณนะมึงส่งนี่เบิ่ง เพราะว่าหลวงพี่เทเพิ่นฉันหมดแล้วเบิ่งส่งนี่ ของดีๆเอาไว้พุ่นนะเนี่ยของเจ้าของพุ่นน่ะ
หมูมันแพง
หมูมันแพงเนาะเอากระดูกไปก่อนเนาะ นี่ทีมงานแม่ครัวเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับพุ่นน่ะโอ้ตำหุงพุ่นน่ะ อันขาวๆนั่นบ่แม่นอีหยังนี่พี่น้องบุกรถนั่นน่ะ ขาวจักภาคอยู่วัดผงซักฟอกเลยเนาะ
ผงนัวค่ะผงนัว
บ่แซ่บจักสิว่าจังไดแล้วนี่ปลาแดกแซ่บว่าซั่นที่จริงบ่แม่นดอกใส่ผงชูรสหลาย นะครับทีมงานเพิ่นผมก็เสียเออนี่ข้าวเหนียวบ่นี่
ข้าวเหนียวค่ะพี่ค่ะข้าวเห้นียวค่ะ
โอ เบิ่งข้าวเหนียวกะทิเพิ่นบ่น่ะ
ค่ะ
ปะโตปะโต
นี่คือก๋วยเตี๋ยว
ก็ก็ว่ามันกินได้ประมาณจัก
ข้าว
โอ้หลายเนาะ
ข้าวเจ้านี่บ่มีนะค่ะคันจะกินเจ้านะคะ
โอ้บ่มีเนาะกินข้าวเจ้าบ่ดีดอกมันบ่อยู่ท้องมันว่า
จ้า
อันนี้มันหยังนี่แผนกหยังนี่ อันนี้คือหยังครับ
อันนี้ทอดไข่ค่ะ
ทอดไข่นะครับ ไข่เจียว
ไข่ทอดปลาดุกไข่เจียวค่ะ
โอ้พุ่นน่ะนะครับปลาดุกนี่มี
จ้า
อ่าปลาดุกทอดมานี่
จ้า
ปลาดุกทอดนะครับ นี่คือปลาดุกทอด
เองนะจ้าปลาดุกก็เลี้ยงเองนะ
เด้
ปลาดุกเอง
ห้วย
ไก่ก็เลี้ยงเองค่ะ
บ่ซื้อจากแนวนี่บ่ซื้อแต่ผงชูรสบ่หรือจังได
ผงชูรสค่ะ
ขาดบ่ได้เนาะ
ขาด
สิเบิดได้บางส่งนี่เอา
ของเขาก็รู้ในมือเดียวนึง
เออหมดเอ็ดแอดบ่ เงินไปใส่หนีเลขพอดีเนาะ
จ้า
เออนะครับพุ่นน่ะมันต่ำอู้ต่ำยั่วๆแย่ๆอยู่พุ่นน่ะ นะครับบุ้งพุ่นน่ะ นะครับทีมงานเฮา
เอาลงมา
เออนะครับ เอาพุ่นน่ะอู้บักฮุงเหือมเอาเอาลองเฮานี่ ไปเลย
หาแล้วเพิ่นหาแล้ว ตามให้อาจารย์สั่งภาพนั่น้ล่ะ
โอ
ใส่หลายแสบหลายเนาะค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายเอาจับไปให้ก่อนเออ ของแท้ได้ดิพี่น้อง นะครับ
เพราะว่าจับพวกไม่ก็ได้หลายคนก็กิน
อืม บักทั่วจักตำบักทั่วจักจานนี่เด้อ ผมมากินตำบักทั่ว อย่าตำแหลกอยากยำไหม เฮ็ดพ่อโคโลคิรีนี่ไหมมันจังเป็นได้แซ่บ นะครับ
ใส่ ใส่เครื่องแล้วคนเนาะ
เออเฮ็ดคือยังย่ำนี่เห็นบ่
จ้า
นี่ครับพี่น้องเบื้องหลังนี่นี่คันบ่มีเพิ่นนี่
แม่น
บ่ไปบ่ได้เด้เฮ็ดงานเฮ็ดการงานมื้อนี้เนาะ นะครับก็เป็นความรักความสมัครสามัคคีของพี่น้องชุมชนนะครับ กะมื้อนี้กะเดี๋ยวลองซิมึงเนาะเพียงไหน
แซ่บค่ะแซ่บเลย
บ่แซ่บไหนผมก็ลดเกิงถ้วย
ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
เออใส่หลายแซ่บหลายเออ ปลาแดก ปลาแดกเป็นตอนนั่นตัวนี้